สวัสดีครับ ท่านที่ใช้กล้องฟูจิโดยเฉพาะ เอ็กซ์ ที หนึ่งร้อย เนี่ยที่ใช้แบต ดับเบิลยู หนึ่งสองหก เอส ก็เป็นกล้องที่ดีนะครับฟูจิดีหลายๆอย่างเลย ราคาไม่แพงแล้วก็เป็นสำหรับมือใหม่เริ่มต้นเป็น new entry เป็น entry level ที่ ที่ดีที่น่าสนใจ แต่ว่าเขาจะประหยัดจริงๆเลยรุ่นนี้ให้เขาจะให้แต่ ตัวชาร์จแบบนี้มา เป็นชาร์จเสียบไฟบ้านอีกทางหนึ่งก็เป็น micro USB แบบนี้ ซึ่งในขณะที่เดินทางไม่มีไฟบ้านแล้วก็ไปเสียบ power bank ก็ได้ ชาร์จเข้าทางพอร์ต USB ของเขาอย่างเงี้ย ชาร์จไป ด้วยเดินทางไปด้วยได้ แต่ว่าชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยไม่ได้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ สมมติว่าเราเดินทางอยู่เราเสียบ power bank เข้าไป ชาร์จไฟที่ แปดร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์เลย ชาร์จไฟกลับเข้ากล้อง แต่ตัวกล้องต้อง off อยู่เท่านั้น ถ้าเรา on กล้องจะใช้งานเมื่อไหร่ เขาจะตัดการชาร์จออกเหลือศูนย์มิลลิแอมป์เลยนะครับ เท่ากับว่าเสียบเอาไว้ได้ แต่ไม่เกิดการชาร์จขึ้นมา ตอนนี้เราเจออะไรข้างๆทางที่สวยงาม เราอยากจะ ถ่ายเราก็เปิดกล้องขึ้นมา มันจะตัดการชาร์จออกไป สรุปง่ายๆว่าเขาไม่สามารถที่จะ ชาร์จไปใช้ไปได้เหมือนกับ บางรุ่นใหม่ๆของค่ายอื่นๆ อันนี้ก็คือข้อจำกัดดีอย่างเดียวคือเราไม่ต้องถอดสายเข้าๆออกๆ off ตัวนี้ปั๊บก็จะกลับมาชาร์จใหม่นะครับที่ แปดร้อย กว่ามิลลิแอมป์ ก็เลยเกิดปัญหานิดหน่อยนะ ถ้าจะใช้งานยาวๆเนี่ยแล้วไม่มีแท่นชาร์จมาให้ ก็เลยเอาตัวนี้ครับสั่งมา Kingma เนี่ยผมเคยใช้ตั้งแต่สมัย GoPro GoPro สี่ เลยนะ แล้วก็ Olympus ตอนเล่นพวก Micro Four Thirds ก็สั่งมาใช้อยู่ตลอด ตอนหลังๆนี่เขาพัฒนาสินค้าของเขาดีขึ้นเยอะเลย มาตรฐานมีแพ็กเกจชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นรุ่น สองบวกหนึ่ง ก็คือ สอง battery บวกหนึ่ง แท่นชาร์จ USB อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แกะกล่องดูกันเลยว่าเขา มีอะไรให้มาบ้าง ทำมาดีเลยนะครับ แกลนเลยมี สาย สายแถมมาเนี่ยสายเป็นเป็นไมโคร USB แต่แนะนำว่าเราควรจะใช้สายของเราเองนะครับ ซื้อสายที่มีคุณภาพ แบบนี้ใช้ดีกว่า ไอ้สายพวกสายแถมนี่อย่าไปใช้ เป็นเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะ สายเนี่ย ถ้าไม่ดีแล้วก็บางทีก็ช้า บางทีก็ช็อต เสียงานเสียการ battery มีคู่มือมาด้วย มีภาษาจีน มีอะไรมา ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน มีมาหลักๆก็คือจะมีประมาณนี้นะครับ มี สายคุณภาพก็โอเคนะ ผมว่าเดี๋ยวต้องต้อง test ดูก่อนนะ แต่ว่าโดยปกติแล้วผมจะไม่ใช้ของที่เขาแถมมากับพวกนี้ ก็จะมีแท่นชาร์จแบบ Dual Charge นะครับ สองหลุม เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยจะเป็น Input สองแบบ Micro USB ก็ได้หรือ USB Type C ก็ได้ เพราะว่าสมัยนี้อุปกรณ์ก็เป็น Type C ไปเยอะแล้ว เราก็มีทั้งสองแบบเลย เวลาใช้ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ว่าใส่ไปทั้งคู่ กล่องนี้ดีมากเลยฮะ เป็นกล่อง battery กันน้ำ เอาไว้ใส่อย่างอื่นได้ด้วย ใส่ memory card ใส่อะไรก็ได้ ฝาเนี่ยมีช่องใส่ memory card ให้ด้วย เขาออกแบบมาดีเลย เนี่ยถ้ามี เอส ดี นะครับ ก็ เอส ดี ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย พอดีเป๊ะเลย ไว้ใส่ซิมใส่ เอส ดี อะไร เออ มีประโยชน์ มีประโยชน์อันนี้ เข้าท่า ชุดนี้เป็นชุดสองบวกหนึ่งก็คือสองแบตบวกหนึ่งแท่นชาร์จ อ่า เราลองดูนะครับ รหัสของเขาจะมาเป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองหก แต่ว่าใช้กับ หนึ่งสองหก เอส ได้ความจุที่เขาเคลมมาก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ในขณะที่ของ Original ของเขาเนี่ย เขาบอกว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์น้อยกว่ากันนิดเดียวเองนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เดี๋ยวนี้ ยี่ห้อนี้เขาไม่เคลมสเปคเวอร์มั่วเหมือนกับสมัยก่อนแล้วนะฮะ เมื่อก่อนนี้ก็ต้องมาแบบเยอะเกินอะไรเงี้ยเพื่อแข่งกับสินค้าในระดับเดียวกันอะไรพวกนี้ เดี๋ยวนี้เขาก็ฉีกออกมาเป็นสินค้าที่มาตรฐานวัดมิลลิแอมป์ตามจริง แล้วก็บิวงานการประกอบวัสดุอะไรเนี่ยเขาดูดีขึ้นมากเลยนะ เทียบกับของแท้ๆแล้วเนี่ย ผมว่าแทบจะไม่ไม่ต่างกันเลย หมายถึงในด้านของวัสดุและความเรียบร้อยในงานประกอบ นี่ผมจะใส่ช่องเดียวก่อน ใส่ที่ช่องหนึ่งก่อนนะครับ สมมติว่าเราอยู่ในทริปของการเดินทางแล้วกัน ขออนุญาตใช้เป็น Type C นะฮะ ก็เป็นเส้นที่ผม test แล้วแล้วก็ใช้อยู่เป็นประจำแล้ว จะได้ตัดตัวแปรทางด้านปัญหาตรงนี้ไป อ่ะโอเค เริ่มชาร์จก้อนที่หนึ่ง จ่ายกระแส หนึ่งจุดสี่สอง แอมป์ เพราะ battery ลิเธียมพวกนี้ช่วงต้นช่วงเริ่มต้นของการเริ่มสตาร์ทของการชาร์จเขาจะชาร์จด้วยกระแสที่สูงก่อน แล้วพอใกล้ๆเต็มเลยครึ่งไปแล้วเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วมันจะค่อยๆลดกระแสการชาร์จลงมา อ่านี่ลองใส่ไปสองก้อน สองก้อนก็จะขึ้นไปถึง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า แอมป์ เกือบๆจะ peak สุดของสเปคเขาแล้ว ต้องดูที่ output นะครับ output output แปดจุดสี่ โวลต์ ถ้าช่องเดียว เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ ถ้าสองช่อง ห้าร้อย มิลลิแอมป์ ก็คือเขาจะแชร์ load ให้เรา แล้วก็ Input เนี่ยเป็น Micro USB กับ Type C ก็ได้เท่ากันก็คือควรจะใช้ Input ที่จ่ายไฟได้ไม่น้อยกว่า สองจุดหนึ่ง แอมป์ ถ้าเผื่อท่านไปหาอะแดปเตอร์ใช้ก็ดูอย่าให้มันต่ำมากนัก ให้ สอง แอมป์ขึ้นไป กระแสที่เขาบอกไว้เนี่ยเป็นกระแสของ Output แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ กระแสที่เข้าในก้อนแบตจริงๆเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือกระแสของ ห้า โวลต์ ห้า โวลต์จาก USB แล้วมันจะต้องถูกแปลงขึ้นเป็น แปดจุดสี่ โวลต์ เพราะว่าแบตเนี่ย เจ็ดจุดสอง โวลต์ ถ้าเอา ห้า โวลต์ไปดัน เจ็ดจุดสอง โวลต์ มันดันไม่เข้า ต้องไปผ่านวงจร step up แปลงขึ้นมาเป็น แปดจุดสี่ โวลต์ เพื่อจะมาชาร์จ เจ็ดจุดสอง ให้เข้า ตรงนี้ที่เห็นว่ามันเยอะ เพราะว่ามันต้องใช้กระแสเพิ่มในการแปลงแรงดันด้วย กระแสที่เข้าก้อนแบตจริงๆเนี่ยไม่ถึงนี้นะครับ ก็คือประมาณ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ถ้าชาร์จ สอง ก้อน ก็จะถนอม battery ให้ยืนยาว อย่าเข้าใจผิดถึงค่านี้นะครับ ค่านี้ไม่ใช่ ไม่ใช่กระแสที่เข้าก้อนแบตจริงๆ ทีนี้ลอง เอาแบตแท้เข้ามาชาร์จดูด้วยนะว่าให้ผลต่างกันมากน้อยแค่ไหน อันนี้เอาแบตแท้ชาร์จเข้าไป ก็ได้พอๆกัน กินกระแสที่ต้นทางที่ ห้า โวลต์เนี่ยประมาณ ประมาณนี้ ประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ แอมป์ แต่ตรงนี้ไม่ถึง ตรงนี้ ยังไงก็กินไม่ถึงครับ ยังไงก็กินแค่ถ้าหนึ่ง หนึ่งก้อนอย่างนี้ เขาจ่ายสูงสุดแค่ เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ ถ้า เสียบเข้าไปสองก้อน เขาก็จะจ่ายสูงสุดแค่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ ทีนี้ในระหว่างเดินทางเนี่ยเราก็ ชาร์จไปด้วย อันนี้ก็ใส่ไว้ในกระเป๋า อันในกล้องเราก็ติดเอาไว้ในกล้อง เจออะไรสวยๆงามๆเราก็ถ่ายได้โดยไม่ต้อง มา ถอดถอดปิดเปิดปิดปิดชาร์จได้ตลอด มีแค่นี้วนเวียนกันชาร์จ ขอให้มีไฟจาก power bank ให้พอ ก็อยู่ได้ทั้งวันตลอดทริปการเดินทางแล้วนะครับ ราคาก็ไม่สูงมากนะครับสำหรับ สองบวกหนึ่ง สำหรับ Fuji แล้วก็ไม่ได้ใช้สำหรับ เอ็กซ์ ที หนึ่งร้อย ได้อย่างเดียว Fuji ทุกรุ่นนะครับที่ใช้แบต ดับเบิลยู หนึ่งสองหก และ ดับเบิลยู หนึ่งสองหก เอส ใช้ได้หมดเลย ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบในการใช้งาน มันอาจจะไม่ไม่ได้มีความจุ เต็มที่เท่ากับ battery original นะ แต่ราคามันก็ถูกกันเยอะนะฮะ ก็คือชุดนี้ทั้งแบตสองก้อนทั้งแท่นชาร์จเนี่ยมันก็อยู่ที่ ประมาณพันต้นๆเท่านั้นเอง ซึ่งถูกกว่า แบตแท้ก้อนเดียวอีก เท่าที่ผมเคยใช้ของยี่ห้อนี้มาก็ใช้ได้นาน อันนี้ผมใส่ของ Kingma เข้าไปก้อนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เปิด ติดนะทำงานได้ปกติ สถานะการแสดงสถานะแบตก็ไม่ได้ขึ้นว่าผิดปกติอะไร ตอนนี้เขาเป็นแบบมีจอดิจิตอลด้วยนะ แสดงเป็นรีเวลอย่างเงี้ยว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ตัวนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทั้งคู่เลยทั้งสองก้อนเนี่ยชัด ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็ลองเอาไว้พิจารณาดูกันนะครับ ว่ามันจะ เอาไว้สำหรับเดินทางท่องเที่ยวในทริปที่ท่านจะได้ถ่ายภาพกันอย่างมีความสุข ไม่ต้องมาห่วงมากังวลเรื่อง battery ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ